สาวคนนี้เรียกว่าสวยเปล่งปลั่งขึ้นทุกวันเลยจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกสองกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ภรรยาสุดแซ่บของบี้ทัศภาคพระเอกซุปตาระดับอินเตอร์ ล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยภาพโมเมนต์สุด exclusive ออกมาโกยยอดไลค์จากแฟนคลับ พร้อมแนบแคปชั่นน่ารักน่ารัก เรียกรอยยิ้มว่า ดึงหน้าพี่ไม่ชอบ แต่ถ้าดึงไปกอดพี่ไม่ว่า โดยภาพเป็นช็อตที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กำลังนั่งชิลๆอยู่ภายในละแวกบ้าน และถึงแม้ว่า location บรรยากาศ รวมถึงเสื้อผ้า costume จะไม่ได้จัดเต็มเบอร์สุด แต่หน้าตาสวยละมุนของเจ้าตัว ก็ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังทำเอาหลายคนยังเผลอหลุดโฟกัส เพราะความเซ็กซี่ของเสื้อกล้ามไซส์มินิที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์หยิบมาใส่ ถึงกับออกปากชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นลุคอยู่บ้านที่ดีต่อใจเลยจริง ๆ